สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าพรครับ FC เพิ่งมาจากกรุงเทพครับเดินทางไปหาลูกหลานอยู่กรุงเทพครับไปเยี่ยมหลานบ่ครับเยี่ยมลูก
เออ ไป หาลูกสาว
หาลูกสาวเนาะ
หลานปิดเทอมก็ลงไปพักผ่อน
โอ้ปิดเทอมก็ไปพักผ่อน
<laughs> เออ
กลับมาบ้านฝันดีเนาะครับ
ฝันดีมาฮอดก็ฝันดีโลด ฝันเจ้าที่เจ้าทางอีพ่ออีแม่เรานี่ล่ะ
อืม เพิ่นมาให้โชค
เพิ่นมาให้โชค
ครับ FC
ดีใจอยู่ว่าเจ้าของฝันดี <laughs>
ครับ สิเป็นเด็ดๆตัวใดครับ FC ประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2568ครับกับประพรของเฮาครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับไปรับชมกันครับสวัสดีครับป้าพรครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะป้าพร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดี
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 ครับป้าพร
จ้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วครับป้าพรเนาะครับ FC ก็ถามหาหลายครับ
ห่างหายไปโดน
งวดนี้ ห่างหายไปโดนเนาะป้าพรเนาะอุ้ยหลายเดือนหลายเดือน
<laughs> หลายเดือน
ครับมาเมื่อนี้
มาเที่ยวนั่นก็บ่พ้อติ
ครับบ่พอ
เป็นช่วงเข้าพรรษาติ
ไปไส เข้าพรรษา
เออ
ไปเยี่ยมญาติเนาะครับเนาะ
ไป คันมามื้อถูกวันพระวันหยังก็อยู่ในวัดพู้นล่ะ
โอ้ไปวัดไปทำบุญ
ทำบุญ
ครับ
ฟังเทศน์
ครับ
ไปกรุงเทพมานั่นติ
อืม
ไปเล่นนำลูกกรุงเทพมันก็มา
ครับ
มาก็ฝันดีอยู่เดะ
ฝันแนวใดครับ
ฝันดีอยู่ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ล่ะ
อืมเจ้าที่เจ้าทาง
เออ เพราะว่าหนีจากนี่โดนเติบเนาะ
ครับ ครับ
2-3 เดือนเดะบ่ได้อยู่นี่
ครับ แม่นครับ
เพิ่นก็ว่า มาเพิ่นก็มาจับมือเพิ่นก็มากอดเพิ่นว่าดีใจที่กลับมานี่
ครับ
เออ อบอุ่น
ครับ
เออ เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอด
อืมครับเพิ่นคิดฮอด
ก็เลยว่า ไปเพราะหยังบ่มีเงินมีทองก็เลยไปหา
อืมครับ
เออ ไปหาเงินหาทองว่าซั้น
ครับ
บาดนี้บ่ต้องไปหาว่าซั้น
ครับ
โอ้เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเออ เพิ่นว่าบ่ต้องไปหาเด้อบาดนี้ว่า
ฮ้วย
อืม
เว้าเป็นตามีแรงแท้หวะ <laughs>
เออ ก็เลยว่าโอ๊ย สิเอาจั่งใดมาให้จั่งสิได้เงิน
ครับ
เพิ่นก็เลยเขียนมาให้เลข
โอ้ครับ
84
84
เออ 84
ครับ
เจ้าที่อยู่บ้านนี่ล่ะ
เจ้าที่อยู่นี่ล่ะ
อืม
เจ้าที่ที่เคยมาเคยเห็นเคยอยู่นี่ล่ะ
ครับ
จำเพิ่นได้อยู่
โอ้ครับๆ
เคยมาเคยเห็นแต่ว่าเพิ่นมีลางคนเขาเจ้าว่า อั่น คือบ่ย้าน แต่ก็บ่ย้านเดะ อยู่จั่งซี้อยู่ผู้เดียวก็อยู่ได้บ่ย้าน
ครับๆ
แต่คนแปลกแปลกมาเพิ่นสิถามนะ คืออยู่ได้เพิ่นว่า
อืม
โอ้ครับๆ
เพราะว่าเราเจ้าที่เรา เราดีกับเพิ่น เพิ่นก็
อืม
ให้ความอบอุ่นเราจั่งซี้นะ
ครับ
เพิ่นล่ะมาให้84เพิ่นเขียนให้
อืม
บ้านเลขที่เท่าใดครับ
บ้านเลขที่นี่179
179
เออ
เขียนลงนำครับ
84เด้อเพิ่นให้ตัวเดียว
84
เออ
ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ตัวเดียวเลยเด้อ
นี่ล่ะ FC มัก
เออ ตัวเดียวเลยเดะเพิ่นให้ 84
ครับ
ครับ
แล้วก็บ่ได้ถามเพิ่นซ้ำว่าเป็นบนเป็นล่างเป็นหยังเป็นใต้ดินมุดดินก็บ่ได้ถาม เพิ่นก็เขียนให้จั่งซั้นล่ะ
ครับ
ครับ
บาดนี้บ่ต้องทุกข์ต้องยากแล้วบาดนี้ว่าซั้น
อ๋อครับๆ
ให้อยู่เรือนอยู่ซานบ่ต้องไปแล่นไปหาเงินหาทองว่าซั้น
โอ้
เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่า โอ้ย ตื่นขึ้นมา โอ้ย ดีใจหลาย คิดฮอดบ่าวแอม
ครับ
คิดฮอด พันได้เลขได้เบอร์ตัวดีดีคิดฮอดบ่าวแอมเดะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เที่ยวนั้นก็ ได้58ตัวเดียวบ่าวแอม
ครับแม่นอยู่งวดน่ะ
ออก 58ตัวเดียวเลย
ครับๆ
อืม
ก็คิดฮอดบ่าวแอมคือกันเดะเที่ยวนั้นก็ดาย
อืม
ครับ
ครับ
แม่นอยู่มาถามอยู่ว่าบ่เจอกัน
เออ ตัวเดียวคักคักเดะ 58
ครับ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวแบบนี้แหละ
อืมครับ
อืม
งวดนี้ก็ได้84
เออ ตัวเดียวคือกัน
หางเดียว
แต่ว่าหั้นยายสิเป็นคนได้เลขตัวเดียวมาแต่ใด
ค่ะ
ครับ
อืม
อือ ก็เพิ่นก็บอกเท่านี้ล่ะ ก็รู้เมียเพิ่นก็ว่าบ่ให้ไปไสล่ะบาด
อืม
อืม
เออ มันบ่ให้ไปไสแล้ว บ่ได้ไปไสดอกบาดนี้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออ
ให้อยู่นี่ล่ะว่าซั่นซะ
ให้อยู่นี่ล่ะ เออ
อืม
เขียนกำมาใส่มือให้ 84ตัวเดียว
ครับ
8448กลับกันนำนะครับ
เออแม่น
บ้านเลขที่ก็ 179นี่สวยงามครับนี่
บ้านเลขที่ แม่น เออ
179อู้สวยงามคัก
บ้านเลขที่ก็สวยเดะ179
แม่นครับ
ค่ะ
เป็นจั่งใดครับอันเจ้าที่เจ้าทางมาบอกแล้วเจ้าแม่คำผงเพิ่นมาบอกบ่ครับ
เที่ยวนี้เจ้าแม่คำผงบ่ทันได้มาเด้อ เพราะว่าเราก็มาแต่กรุงเทพได้
บ่เห็น โอ้
อื
สองคืนนี่
ครับ ได้2 คืน
ม
อันนี้ก็มาแต่กรุงเทพมาฮอดคืนแรกเดะนี่เพิ่นมาหา
ครับโอ้
อื
ยครับผม
เออ
ม
เพิ่นมาหา
ดีหลายดีหลาย
อือ
เจ้าที่เป็นเพิ่นมาจักคนครับมาจักองค์มาจักโตมาจักอันนั้น
คัน เจ้าที่เพิ่นสิเป็นผู้หญิงเด้อ เจ้าที่อยู่นี่
เป็นผู้หญิง
เป็น
เป็น
เจ้าที่
ผู้หญิงโอ้เป็น
ผู้หญิง
อยู่นี่
ผู้หญิงครับๆ
เป็นผู้หญิง
อืม
อายุหลายแล้วบ่ครับ
ประมาณจัก สิประมาณอยู่เกือบ50หรือ 50 กว่าๆนิดๆจั่งซี้ล่ะ
โอ้ครับ อืมๆๆๆ
เออ
ครับ
สิบ่ทันเฒ่าปานใดดอก
ครับ
ๆบ่ทันเฒ่าปานใดเนาะ
อืม
ให้ FC แคปหน้าจอไว้
ถ้าสมมุติว่า แม่คำผงนั่น เดี๋ยวสิโทร เดี๋ยวสิเว้าไปในหั้นให้
ครับๆ
เพราะว่าเราก็มาแต่กรุงเทพบ่ทันได้ขอบ่ทันได้เว้านั่นนะ
ครับ
อืม
เออ เราแต่มา
ครับผม
เออ เพราะว่าห่างจากนี้ไปก็หลายเดือน
ครับ
ครับ
<chuckles> อืม
หลายเดือนอยู่
แต่ว่าเจ้าที่ เออ เจ้าที่เพิ่นก็มาต้อนรับ มาดีใจอยู่
โอ้ ครับๆๆ
เออ ก็เจ้าของก็ว่า เออ เป็นความดีใจอยู่ พ้อยว่าเขามาเจ้าที่เพิ่นก็มาหาหั้นนะ ก็เป็นอันว่าฝันดีอยู่
อืม
ครับ
ครับ
ก็ลองตามกันเบิ่งเนาะ เพราะ
ครับ
ครับ
ว่าก็เคยบอก58เที่ยวนั้นก็ตัวเดียวคักคักแบบนี้แหละ
ครับ
ก็ถูก เขาเจ้าก็ถูกนำหลายอยู่
ครับ เอาขอให้มีโชคต่อเนื่องครับกับป้าพรครับ
จ้าเออก็ แม่น
งวดวันที่16ครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับ FC ขอบคุณครับป้าพรคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับป้าพ
ับ
ะขอบคุณ
ร
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ